สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์ไทยเก่าโบราณและก็เหรียญหมุนเวียน เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีการพบเจอนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับที่มีราคาห้าร้อยบาทอีกแล้วครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวจากทางช่องด้วยนะครับ ครับ เอฟ ซี ครับและนี่ก็คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับซึ่งเป็นเหรียญหนึ่งบาทในรัชกาลที่เก้า เอฟ ซี ครับถ้าพูดถึงนะครับจำนวนการผลิตเหรียญหนึ่งบาทพศนี้ครับต้องนะครับบอก เอฟ ซี ว่านะครับผลิตกันเยอะมากครับ เอฟ ซี น่าจะนะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญครับ เอฟ ซี และนะครับการผลิตที่จำนวนมากนี้เองครับ เอฟ ซี ก็นะครับต้องมีการพบเจอนะครับเหรียญที่มีราคาห้าร้อยบาทอยู่ในนะครับเหรียญนะครับพศนี้นั่นเองครับ เอฟ ซี และนะครับเหรียญที่นะครับมีราคาห้าร้อยบาทเป็นแบบไหนใช่ไหมครับ เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาเป็นผู้ติดตามใหม่นะครับ เอฟ ซี ฟังคลิปอย่างละเอียดนะครับ เอฟ ซี ครับเหรียญซ้ายมือนะครับคือเหรียญที่ยังยังไม่มีราคานะครับก็คือมีราคาหน้าเหรียญแค่หนึ่งบาทนะครับ เอฟ ซี นะครับทำไมถึงไม่มีราคา เอฟ ซี ครับผมจะอธิบายครับ เอฟ ซี ดูนะครับนี่คือเหรียญหมุนเวียนปกตินะครับเมื่อหมุนแล้วหน้ากับหลังนะครับจะหันสลับกันแบบนี้ครับ แบบนี้คือยังไม่มีราคานะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับ นี่ครับ มูลค่าหนึ่งบาทนะครับหน้าเหรียญนะครับ เอฟ ซี แต่เหรียญนี้ครับเหรียญที่สองเหรียญด้านด้านขวามือนะครับของจอภาพ คือเหรียญที่มีราคารับซื้อห้าร้อยบาทครับ เอฟ ซี เพราะอะไรใช่ไหมครับ เอฟ ซี นะครับสังเกตดูดีนะครับผม จับเหรียญใส่มือครับแล้วก็หมุน นะครับปรากฏว่านะครับพระเศียรนะครับจะหันขึ้นด้านบนนะครับเรียกว่านะครับพระเศียรตรงนะครับ เอฟ ซี เหรียญนี้คือเหรียญหนึ่งบาทแบบพระเศียรตรงครับ เอฟ ซี นี่นะครับนี่นะครับ เหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงนะครับ เอฟ ซี เหรียญนี้นะครับถ้า ท่านไหนนะครับไปพบเจอนะครับเหรียญหนึ่งบาท นะครับปีสองห้าห้าหกที่มีลักษณะนะครับแบบนี้คือ เมื่อจับนะครับด้านนี้นะครับจับด้านก้อยนี่ใส่มือนะครับตรงๆแบบนี้นะครับแล้วก็หมุน ถ้าปรากฏว่านะครับพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าหันนะครับขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับ มีราคารับซื้อทันทีนะครับผมรับซื้อห้าร้อยบาทครับถ้าท่านไหนมีนะครับก็สามารถนะครับส่งมาขายได้ครับผมที่ช่องรับซื้อเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับเก่าโบราณแล้วก็เหรียญหมุนเวียนครับช่องของผมนี่แหละครับผมนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับนี่คือรูปแบบของเหรียญที่มีราคาครับ เอฟ ซี นะครับวงการเรียกพระเศียรตรงครับ เอฟ ซี ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลา เอฟ ซี เท่านี้ก่อนถ้าดูคลิปแล้วไม่เข้าใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับหรือแอดไลน์มาก็ได้ครับเพื่อสอบถามนะครับเพิ่มเติมต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ